เอาใหม่กูทายเลย
โอ้ย ได้หยังมาบาทนี่
ฮะ ซานตาคลอสจ้า
โอ้
ยาเมียข่อยแต่งซานตาคลอสยาดังจีนมันนี่ เดี๋ยวพับใต้หนามันหายใจไม่ออกมันออกจังซี่ดิมันมาแต่งให้ดอกเบิ้ง
อืมเอา เอาไปบาทนี่
มันก็ไม่
เบิ้ง
มาปั่นผงก็หน่อยได้ มาปั่นผงก็หน่อยได้เชือกกันเลย
เออ
กูละอายไปบ้านแต่เมื่อกันได้เห็นแต่ละมือแต่ละเว้น
เออ
เออ
เบิ้งเอาเอาแกนเอายกแกนแกน
วิ่ หอย
ดีแล้วสุดแต่คอดีเอาซุปซุปซุปซูเปอร์แมนมาเที่ยวนา
เขาก็มาเห็นห่อยาแต่ด้วย จังซี่ล่ะ
บอกเวลาสิขี่รถกระพาเพื่อนแบบนี้แหละ
บอกกี้บอกกี้ไปเฮ็ดคอกงัว
เออเดี๋ยว สิปั้นเขาล่อล่อ
นี
นั่น
รถนะครับเบื้องซี่รถสิปั้นเขาไป
่ อันนี้คุณจะน้อยเขาเฮ็ดแบบนี้แล้วใส่มันก็ลากขี้ดิน
อ่า อ่าจังซี่นี่
อืม
ได้หมวกแล้วมั้ย
เอ๋ลากขี้ไก่เบิดท่านเอาแบบนี้
ก็จะบอกที่มัดขึ้นจังว่า
มัดขึ้นแบบไหนเขาบ่ให้มัดขึ้นบอกคือมันเป็นแบบนี้เบิ้ง
มัดจังซี่นี่ จ้า
อืมเห็นบ่แต่ละมือแต่ละเว้นนั่นนี่เนี่ย หามาสุดอ่ะ
ฮ้อน ฮ้อนมันสิแตกได้ใส่ชุด
เออเห็นบ่สุดคุ้มสัตว์คอร์ดเลยมันนี่
เบิ้งไว้จะได้เจ้าอยากได้คอนเทนต์เดี๋ยวเบิ้งไว้แต่ละเวทแต่ละอันเนี่ย
เออ
เนี่ย
ก็จะได้แต่ละเวทแต่ละอันอันนี้
เนี่ยมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวฉัน
ใส่สุดนี่ก็หาแจกแล้วบาทแจก
แจกแล้วมันแจกมา
แจกของขวัญ <laughs> หาแจกของขวัญ
แจกของขวัญเขาบอกมิสุดตะคอนต้องแจกของขวัญไว้จ้า
เออ เออยางเลาะเลาะทางไปนี่แหละ
รอทางหมาเฮาสุดบ้าน
เออ แจกอย่างเดียว
แจกอย่างเดียวบุได้อยากได้แจกขาสองขาแจกมัน
เออ ผู้ใดอยากได้ไก่มา
พ่อเบิ้งได้สิมัดอีกแล้วเบิ้ง
เบิ้งเทให้หน่อยเอา
ผู้ใดอยากได้มา
ของบ้าน
เจ้า
ฮะ
ของบ้านเขามา
เจ้าของบ้านออกมา
โอ้
เจ้าของบ้านออกมา
โอ้ย
อ๋อดังจีนมันจ้าไปได้ซ่องจกมึงดู
ฮะ
ไปได้แต่มันน่ารักบ่
น่ารัก โอ้ย
เฮ็ดให้
โอ้ยพอแล้วล่ะไม่ไงเอ้ยทำนี่ก็พอแล้ว
เฮ็ดให้ ลิง มียางบ่
ยังมาถามหาเจ้าของบ้านกัน
เอายางมาให้เอ้ยอยากเซ็นแน่มียางบ่
โอ้ย
เออยางแดงอะนะยางอันใดก็ได้ยาง
หาเบิ้งหาเบิ้ง หาเบิ้งใส่ตะคอดหลอน
ยางแดงน่ะลายยางมัดของอะ
เร็วเขาเจ้าของสวนมันสิมาข้าวท้ายนี่
เนี่ยพอดีแบบนี้
เจ้าของสวนมา
มันมามันห้อย
เออ
ไก่มันกระเตอกระตากอยู่
เออเอา
Thank you เออเออ
อืม
มันแล้วมันแล้ว
มาแล้วมาแล้วจ้า
อืม
แต่ละมือแต่ละเว้นชีวิตยังดอก นี่ไปรับจ้างกี่อย่างซื้อแต่ตะคอด
เออใส่สุดนี่แหละไปคืออยู่
แม่นบ่
เออ
กันยุ่งดิ
การยุ่ง
เออ
เบา
สุดคุ้มเนาะ
เนี่ยคือแล้วเนี่ย
เอาละพ่อละเออ
ยุ่งเห็น
ซานตาคลอสก็อย่างนี้แหละ
ยุ่งเห็นยุ่งก็หนีแล้ว
น่ารักกระจ้า
จะใส่หมวกมันบ่คือ
ใช่แต่ละ เออบ่คือยังไง
เอาออกใส่ซานตาคลอสนี่มาใส่หมวกทับอยู่มันนี่ไปสวยได้ยังไงเอาออก
เอ้า
พอดพัน
โอ้ย
เอาเอาเบิ่ง
เออนี่แหละ
เออมือจะเล่น
ไป